คุณอย่าพูดกับผมอย่างนี้นะ
คุณดูผมเห็นคุณร้องแล้วตะกี้นี้เยี่ยมมากแต่คนนี้เต้นเหยียบขาผม
ผมว่า แล้วคุณจุ๋มจิ๋มแกไม่ได้อะไรเลยเนี่ยคุณจุ๋มจิ๋มคุณ
ยังว่าขอโทษด้วยครับ
ทำไมคุณ
ตัวใหญ่เต้นลำบาก
ทำไมฮะอนันต์บุญนาคคุณเต้นไม่เป็นแล้วคุณจุ๋มจิ๋ม
เราเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรกับผมแล้วคุณหม่ำจกมก
นี่น้อยโพงามไม่อยาก คือเราพูดอย่างนี้เผื่อว่าสำหรับคนที่นอนฟังไม่ได้ดูทีวีจะได้รู้ว่าวันนี้มากันเยอะ
ใช่มากันเยอะ
ครับครับ
พวกเรา
มาหลายคน
บางคนเข้าส้วมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มากันพวกเรามากันเยอะ
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะ
มากัน
ครับครับ
ฮะ
เห็นไหม
โลโล
บอกแล้วหลบจมูกหน่อย
หายใจไปโดน
เสียงแล้วดังบึมบึม หายใจโดนไมค์เลย
วันนี้เรามา
มากันเพื่อจะมาอวยพรปีใหม่ผมว่าในคณะคนที่อาวุโสที่สุดก็คือคุณเด่น
ฮะ
ไหนคุณเด่น
คุณไหนคุณนี่คุณ
เด๋ยว
จำมัมีมก
เดี๋ยวทำไมฮะ
คุณพอนึกเอ่ยชื่อพี่เด่นขึ้นมาโอ้โห
ทำไม
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เสียใจยืนไว้อะไรสักนาทีได้ไหมทีนี้เวลามันจะไม่พอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ครับเรื่องอะไรฮะ
พี่เด่นเป็นไร
ปีใหม่แล้วจะ
เรื่องอะไร
ก็นี่แหมก็โอ้โหจากแม่ชูได้เสียชีวิตไปแล้วนี่ไม่ทันไรหยกหยกพี่เด่นตายอีกแล้ว
มาเสียใจแล้วก็คุณ ฮะ
อ้าวไอ้เด้อพี่เด่นตายแล้วเหรอ
พี่เด่นตายเป็นเรื่องอะไรตาย
เป็นอะไร แต่เอาอย่าไป
โธ่
ถามจริงสาเหตุอะไรล่ะพี่เด๋อพวกมาเด้
ไหนๆมันจบไปแล้วอย่าไป
เด้อมัน
ไม่เราศิลปินด้วยกันน่ะ
ไม่ได้
อาจารย์ฉันนะพี่เด่น
เราเอื้ออาทรกันน่ะใช่ไหม
จบ
คุณต้องพูด
มันจบไปแล้วก็อย่าไปพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูด
พูดด้วย
เด้อไหนๆก็อาจารย์เรานะเราก็ต้องเป็นห่วงแก
ครับ
ตายแล้วพี่เด่น
ถึงแกตายยังไงเราก็ต้องไปส่งแก
โอ้แกตายในเรื่องล่อลายมังกรน่ะตาย
เป็นอะไรตายอ่ะ
นี่ซองยังอยู่เลยเนี่ยซอง
ซองงานศพเหรอครับ
ว่าพี่เด่นเขาฝากมาแจกผ้าป่าพวกแกเดี๋ยวช่วยทำบุญกันหน่อยแล้วกัน
เอาคุณเป็ด
นึกว่าพี่เด่นตาย
ตายแล้วเอาซองมาแจกอีกเอาเป็ดไปเสียใจเรื่องอะไรกัน
เสียใจเรื่องพี่เด่นเหรอครับ
สงสารอาเหลียงอ่ะ
อ้าวโอ้
สงสารทำไมอาเหลียง
อาเหลียงตาย
อาเหลียงตาย
โธ่ แม่คุณพูดกี้ผมใจหายนะฮะ
ทำไมฮะ
มาบอกพี่เด่นตายผมตกใจเพราะพี่เด่นเนี่ยผมนับถือมากและคนที่ผมนับถือที่สุดคืออาจารย์เทพเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
อ๋อ
อาจารย์เทพเนี่ยเป็นคนที่สอนให้ผมเล่นตลกในทุกวันนี้เพราะอาจารย์เทพนะฮะ
เทพเหรอ
ครับผมอาจารย์เทพเนี่ยช่วยเหลือเผื่อไปแม้แต่การจับไมค์การใช้เสียงอักขระตัวกล้ำตัวรอเรือรอลิงอาจารย์เทพได้สอนผมหมด
โอ้โหเทพคนเนี่ยเหรอ
ว่าผมมายืนหยัดในทุกวันนี้จริงๆเพราะอาจารย์เทพคนเดียวถ้าผมไม่มีอาจารย์เทพสักคนผมจะมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ใช่
นี่เรื่องจริงอาจารย์เทพนี่มีบุญคุณต่อครอบครัวผมมาก อ่ะนี่คุณไปไหน ที่ผมพูดนี่เทพเทียนชัย
อ้าว
โอ้ยจะหลบ
เสียมือไหว้จะเป็นลูกศิษย์
อุตส่าห์ไหว้นี่จริงๆ
ก็ไปรู้ที่หลังเอ่ยบางที่เทพหล่อหรือเทพไม่หล่อ มีสองอย่าง
และใครเทพรอ
ผมเทพหล่อ
แต่พี่เทพนี่หลายภาคนะเป็นคนภาคไหนบ้างรู้สึกว่าเห็นหลายภาษาเหลือเกินใต้ก็ได้
เลยฮะ อยู่ทุกภาคแล้วฮะ
อยู่ใต้
พ่อแม่พาไปทัวร์ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ใต้ไปอยู่จังหวัดไหนอะพี่เทพ
ไปอยู่จังหวัดที่อยู่นั่นแหละ
โอ
อ้าว
้ย
แล้วอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
นั่นแหละจังหวัดที่อยู่นั่นแหละโอ้
แน่เอากันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันมีสาระกันหน่อย
แต่
ยังไงฮะ
ไหนก็ใกล้จะ
นี่
ปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วใช่ไหม
เนี่ยอีก
ใช่ใช่
ใช่
ชั่วโมง
โอ้ทางนี้ก็เสียงเล็กไอ้นี่ก็เสียงใหญ่น่ารำคาญจริงเลย
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเอาให้
อะไร
balance ก่อนเราก่อน
โอ้ที่จะทำเสียงอย่างนี้พี่เทพเหมือนควายหาวอ่ะ
โอ้เอาแบบไหน
เอายังไง
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ควาย
เวลาเหลือน้อยเข้าไปทุกขณะแล้ว
ใช่
เราจะมาอวยพรในงานปีใหม่กันซะเลย
นั่น
จะอวยพรให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการนี้อยู่
ไอ้ท่อนี้ว่ะที่มันทำให้ดังเนี่ย
แล้ว
กลองแล้วฮะไม่มีอากาศเป็นพิษแล้ว
เหรอ เนื้อมอเตอร์ไซค์บิด
ครับ
นี่อันนี้ป่ะ
เราก็มาอวยพรให้ปีใหม่นี้ให้ต้นไม้เยอะอากาศเป็นพิษน้อยครับ
เอ๊ะแล้วไอ้ปุ่มนี้เปล่าที่เขาสตาร์ทเครื่องติด
นี่
ปุ่มนี้เปล่า
โอ้โหนี่พูดเลอะเทอะนะเลอะเทอะออกทีวีเดี๋ยวหลังแหวนเดี๋ยว
และอันนี้ป่ะที่เขาจอดเครื่องบินน่ะ
จอดฮอจอดฮอ
บอกจอดเครื่องบิน
เอ๊ะแล้วอันนี้หรือเปล่าพระเอกอรุณสวัสดิ์อะ
โอ้ได้
อุ้ยตายเขาไป
ไม่ได้เจียบตัวอะไร อรุณสวัสดิ์
คงต้องมีเรื่องอะไรมาเรื่อง
จะเป็นสอนรามมาเลย
นั่น
โธ่ผมนี่สอนรามเป็นอาจารย์สอนอยู่รามคำแหง
เขาบอกว่าสองโอ้ย
ไป จับไม้ผิด
โทษโทษ
ไม้อยู่บน
โทษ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 
นี่ตะเดอ ออกโทรทัศน์นะ
ก็ทุกทีเขาจับ
ออกโทรทัศน์นะไม่ใช่ที่วิลล่า
ก็ไม่
ทำเป็น
แน่จะมาจับเลย
ดาราคาเฟ่นะ
ได้คุณจะพูดวิลล่าเชียร์ตะเลียง
ทำเป็น ไม่เอานะไม่เอาอย่าพูดถึงวิลล่าดาราไม่เอาโฆษณาเขาไม่
ได้
น่าเนี่ยนะ
ดี
เรามาอวยพรท่านผู้ชมดีกว่าที่ชม 4 ทุ่มสแควร์วันนี้
เอาอวยพรกันดีกว่าอวยพรท่านผู้ชม
เอางี้แล้วกันฉันจะเป็นต้นตำรับบอกเนื้อให้แกเป็นผู้ร้องเนี่ยแกหลบไปแล้วครับ
ครบ
ดูไป คนอื่นไปเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปนั่งเฝ้าของไป
ไม่ใช่ปู่โสมนะตาดอน
เดี๋ยวตาดอนใครจะพูดใครจะร้อง
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตัวอย่างดูผู้ใหญ่เขาเล่นกันแกเด็กๆไปดู
สงสัยทั้งคู่นี่ตีนกาต้องติดคุณพ่อมาแน่เลยเนี่ยพอดีกัน
นี่แกไปชวนใครก็ชวนที่ทำไมชวนเราหน้าเหมือนกันเดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นพวกเดียวกัน
งั้นแกมายืนดูด้วยก็ได้ ฉันจะบอกกรอนให้แกร้องแบบไทยเดิม
เชิญแล้วคุณเทพเป็นนักร้อง
คน
คุณเป็นคนบอกเนื้อแบบละครชาตรีแบบนี้ใช่ไหมฮ
คุณเป็นบอกเลย
ครับ
ะลองดูฮะ
ลองตามนะ
ปีใหม่ใช่ไหม
คุณไม่ต้องตามเขาไม่หรอกไอ้ตาดอนยืนตรงนี้
คนบอกต้องอย่างนี้
เห็นบอกตรงนี้
พวกแกก็ยืนฟังกัน
ฟัง
ฟังเอาทำหูตกด้วยป่ะ
หมาแล้ว วันนี้ ดีดี เดี๋ยว
ทำไมเล่า
หาสร้อยไปเล่นมวยก่อน
เดี๋ยวคีย์ตั้งคีย์ใหม่ได้ไหมล่ะ
เอาธรรมดา
ต่ำไปแล้วเกินเสียงอ่ะ
ไม่รู้นึกว่าจะเอาเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมบีบจมูกไว้ให้แล้วคุณพูดอ่ะ
ทำเป็นเสียงควาย 7,000 ปีไปได้
แกลองตามแล้วกันนะ
ครับ
คิดนานไหมคำเนี้ย
เพิ่งได้เมื่อกี้นี่เองสด
ๆวันนี้
วัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาบอกใหม่
นี่ขอโทษคุณดอน นี่คุณดอนรู้ไหมนี่ยังไม่ครบวันนี่แค่ครึ่งวันนะ ถ้าเต็มวันนี่จะเอื้อนกว่านี้อีก
เอาแบบวันนี้ธรรมดา
วันนี้ธรรมดาเลย
ครับไม่ต้องเอาหลายวันมาปน
อย่างนี้
ก็ไม่รู้
ผมวอนแล้วครับช่วยบอกให้ผมอยากจะรู้ว่าวันนี้มีอะไรเท่านั้นเองนะฮะเพราะลุ้นเหลือเกิน
วันนี้ปีใหม่
อย่าให้ล็อก
อาถามอะไรอีกนะ
เนี่ยคุณเทพอย่าร้องคนเดียวเลยหวัง
เดี๋ยวสิคุณอย่าขยับสิบังกล้องผมอ่ะ
เอาอย่างนี้ลองตามฉันทุกคน
ไม่หัวจะมาจิ้มหน้าผมเหลือเกิน
ได้
แล้วก็พูดช้าไม่ค่อยทันเขานะแต่อยากพูดจริงเนี่ยเอาอธิบายเอาฟังเขาอธิบาย
ผมจะเป็นคนพูดคนเป็นคนร้องตามกันละกัน
ผมเส้นไหนอ่ะ
ผมไม่มีผมไม่พูดไม่ได้
ได้
ตัวฉันเอง
บอก
วันนี้
วันนี้
เป็นวันดี
เป็น
วันดี
ไปหากัดกันข้างหลังนะไป
ทำไมเล่า
คนนะไม่ใช่จิ้งหรีด
คุณเทพคนเดียวดีกว่า
เอ๊ะทำไมคุณมาชอบผมคนเดียวเนี่ยคุณดอนผมงงจริงๆนะเนี่ย
คุณลองล้อ
ทำไมคุณมาชอบอะไรผมเหลือเกิน
ชอบเสียง
คุณมาชอบอะไรผม
เอาลองตาม
ผม นี่คุณ
เขาหลามโผล่เอ๊ะคุณนี่
เอางี้
ผมจะคอยลุ้นคุณบอกให้คุณเทพโพงามร้องเลยครับ
วันนี้
วันไหน
เอา
ไม่ก็ถาม
สกปรกจริงๆจ้ะ
นี่ปีใหม่แล้วนะคุณเดียวทำงี้ไม่ได้นะคุณเทพ
เอาพร้อมกันดีกว่าพร้อมกันดีกว่า
สกปรกสกปรก
ร้องให้มันสวยๆหน่อย
นี่แตงกวาใครเนี่ย
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ของผมทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห อ่ะผมร้องให้แล้วกันบอกมา
วันนี้
วันนี้
เป็นวันดี
วันดี
สีสีวัน
สีสีวัน
วันสำคัญ
วันสำคัญ
วันปีใหม่
วันปีใหม่
ประเสริฐศรี
ประเสริฐศรี
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่
จงมีความสุข
จงมีความสุข
และโชคดี
และโชคดี
อย่าได้มี
อย่าได้มี
โรคภัย
โรคภัย
มาเบียดเบียน
เบียน
ประสงค์ใด
ประสงค์ใด
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ดังใจประสงค์
ใจประสงค์
ประสงค์ประสงค์
ประสงค์ประสงค์
สี่แยกลาดประสงค์
พ่อเขาหรือไง ไปหาพ่อคุณแล้ว
มันหลายประสงค์เหลือเกินแล้วคุณดอน
ปีใหม่แล้วไปไหว้พระพรหมที่สี่แยกลาดประสงค์ทนไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็ถึงสาธุแล้ว
เอาไปประสงค์
ประสงค์ใด
ประสงค์ใด
ขอให้ได้
ขอให้
ได้
ขอให้ได้
ดังใจนึก
ใจนึก
จะอยู่ตึก
จะอยู่ตึก
ขอให้ตึก
ขอให้ตึก
ไม่มีบันได
ใช้ลอก ไม่ไหวแล้ว
พวกเราอยู่วังค้างคาว
ดูหน้า
ใช้กระโดดเด้งตัว
ขอบคุณนะ วายนะไม่ใช่คน
แหมแล้วบอกอยู่วังค้างคาวทำหน้าเกลียดนะไหนลองทำให้คุณพี่เขาดูได้พวกเรา
ไหนวังค้างคาว
พวกเราอยู่วังค้างคาว
พวกเราอยู่วังค้างคาว
ชอบไอเนี่ย ชอบอุ้ยแตงกวาเอาคืนมาพี่
เอาแตงโมติดมาเลย
โอเค
แต่ทำสู้เจ๊ตุ๊กไม่ได้นะ
ไหนเจ๊ตุ๊กลองทำดิ
โอ้ยปาก
โอ้โห คนอะไรมีเสน่ห์น่าชวนแต่งงานนะ
ไอ้โน้ต แต่ผมชอบนะคุณตุ๊กดวงตาเนี่ยผมดูรายการสี่ทุ่มสแควร์ตลอด ผมชอบ
ชอบมาก
นะมาเห็นตัวจริงแกนะ
เสียเลยพูดเสียเลย
ขอส่งท้ายปีเก่าแล้ว
เจ๊อย่าไปถือคุณเป็ด
ตุ๊กแก่ได้ยังไงข้างหลัง
เหยียบขอโทษค่ะ
ไม่ได้ใส่ถุงเท้าอย่าเหยียบ
ต้องขออภัยด้วยครับ
พี่ถุงเท้าก็ไม่มีเข็มขัดก็ไม่มี
เดี๋ยวพี่เทพรองเท้าใส่ยี่ห้ออะไรนะ
ดูดิ
เทพ เทพ แกก็หนีฉันจัง ถ้าแกไปแล้วฉันจะหล่อแล้ว
ต้องประกอบอยู่
เพื่อนเรา
ไม่น่าที่เรียกผมบ่อยเลย
รักมากอะรักมาก
ครับและนี่ก็คือช่วงเปิดต้นรายการของรายการสี่ทุ่มสแควร์ในวันนี้คืน 31 ธันวาคม ซึ่งก็เป็นการอวยพรด้วยความสนุกสนานด้วย ความเขาเรียกอะไรสดชื่น
หรือว่าความมั่ว
มีแต่เสียงหัวเราะ
ปีใหม่แล้วพี่มีอะไรให้พวกผมบ้างไหม
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็เซ็นรับค่าตัวไป <laughs> นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เรามอบให้
ปีใหม่สำหรับผมไม่ต้องนะฮะ
ทำไม
ไม่เอาเหรอฮะ
ไม่ต้องน้อยนะฮะ
ผมขอพูดอวยพรปีใหม่คนไทยทั้งประเทศสักคำได้ไหม
ดีครับดีครับดีครับ
ปีใหม่ ถ้าถึงหน้าฝนออกจากบ้าน ระวังเหยียบคังคกนะครับ
มาโดน เนี่ยปีใหม่เนี่ยนะ
อวยพรให้คนเนี่ยไปอวยพรคางคก
นั่นแหละ
พี่บ้างอ่ะ
ปีใหม่กรุณาอย่าเมากันมากนะฮะเมากันแต่น้อยๆผมเบื่อคนเมาจริงๆครับคุณเทพฮะ ผมเคยไปเจอคนเมาครับ
เป็นไงครับ
พอกินเหล้าเข้าไปก็มาเจอผมอ้าวมึงเป็นใครวะขนาดนายกยังหลีกภัยแล้วมึงเป็นใครถึงไม่หลีก
แต่ปีนี้ผมบอกให้ทราบเลยว่าปีนี้เป็นปีดังของคนตรัง คนตรังทุกคนดังหมด
ใช่
อาคมเชงไร้ดังเหรียญทองแดงโอลิมปิกนายชวนหลีกภัยดังนายกรัฐมนตรีผมเป็ดเชิญยิ้มอยู่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็ดัง
ดังเรื่องอะไรครับ
รถผมหายไง จำก็ได้ไหมล่ะรถหายไปคัน
ดังเลยทั้งประเทศ
ระเบิดระเบ้อหมด
เอาละครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เรามอบให้นะฮะเป็นการเปิด ช่วงต้นของรายการ4ทุ่มสแควร์เท่านั้นเองและขอเสียงปรบมือให้กับดาวตลกทั้ง5ครับ ขอบคุณมากครับ เราจะพักตรงนี้ครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงของสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมา